บ่มีผู้ชาย แม่ญิงย่อโลด
เออ ผู้ชายบ่มี
ผู้ชายบ่มี
บ่มีผู้ชาย มีแต่ผู้หญิง <laughs> ย่อพาเข่าก่อนพี่น้องเอ้ย
โจมพาเข่านี่
โจมพาเข่าก่อน เออ
มา เพียเนาะ เพียตรงนี้เด้อ ยายเก่ง
ยกพาเข่าพี่น้องเอ้ย หมดแล้วบ่ ไปเบิ่งมึงดู ยัง ไปเอาอีก เออ ยกพาเข่า ต่อมา
เอาให้มี แม่เพียหลวงให้จะกระประหมู่บ้าน
ตัวไหน ตัวเนาะ ตัวไหนกาดึงนะวะ
ตัวหน่วยเด็กเห็นได้กี่กัน
ไป
ไปมาที่ไหนไม่รอ ล้างจานเสร็จแล้วก็เตรียมทรายใส่กระบะรอไว้ก่อน
คึกคักคึกครื้นพี่น้องเอ้ย เออ เอา เลขก็มาแล้วบัดนี้ เมื่อวานเวลาหล่อเด้อ 13 นาฬิกา 41 นาที 16 วินาที เออ เอา เมื่อวาน ฮะ เมื่อวานบ่ 13 นาฬิกา 41 นาที 16 วินาที มื้อนี้ 9 โมง 11 นาที 9 โมง 11 นาทีวันนี้ เอา ขอให้หมานนะ
เออ บ่มี
เออ
เอาอีก
แผงใหญ่กว่าแม่ค้าเนาะ แม่ค้าน้อยเนาะ เออ
นี่เยอะ
หมดแล้ว หมดแล้ว เอา ตอนนี้นะ เรากำลังจะถวายภัตตาหารนะพี่น้องเอ้ย เออ ตรงศาลาเนี่ยบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าศาลาเต็ม ศาลาน้อยโพด ก็เลยจำเป็นต้องเสริมแบบนี้ ศาลาเต็ม เอา ตอนนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆ ถวายภัตตาหาร พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ <coughs> ส่วนทางนี้โรงทานเครื่องดื่มชูกำลัง พร้อมให้ทานอยู่ตลอด อ่ะ ทุกท่าน ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะเปลี่ยนฤกษ์เปลี่ยนชัยแล้วนะ เอาไป เอาไปวางให้แขกนั่ง ดีมากเลย เอา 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 รับศีลรับพรพี่น้องเอ้ย
คนมาเยอะทีเดียวนะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็พระเยอะกว่านี้อีกนะคะทุกท่าน เป็นสำนักสงฆ์เล็กๆ ที่นี่คือสำนักสงฆ์โพนม่วง อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะคะ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นกประดัง
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาสมาธิยามิสี เลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย ถวายทานเลย ถวายทานเลย สาธุ โอ้ ท่านท่านเอามาประเคนมา
หากอันบ่มีผู้นำเนาะ
ลงเพื่อน มา
อืม
มาช่วยแจกประเคน
มึกรือติตุ ประเคนนะ
มา
ผู้ชายไปประเคน
มา
เรียว
เอา
เออ
มา สลงทะเลยกแก้ว นะ นั่งที่ กรวดน้ำรับพร
นะ กรวดน้ำรับพร
ขอให้ทางที่เราไปแบบนี้
กรวดน้ำกรวดน้ำพี่น้องเอ้ย
ต้งใจรับพรเด้อ
รับพัรเด้อ มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อทุกท่าน
ความปรารถนาใดๆที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ญาติโยมได้มาทำบุญถวายภัตตาหารในเช้าวันนี้ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราใช้ก็ขอให้สำเร็จผลโดยฉับพลันในกาลทุกเมื่อ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเต วันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุฒ กจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสาขาจาเมเปตานังทากินังคาตาปุเปกตามนุสารังนาหิรุนังวา อัญญาปาริเทวนานาตังเปตานามาตายะเอวังเปตันติยาตโยอายัญจะโคตากินาตินาสังฆามิสุปฏิทิตาติกรตังหิตายาตถานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจาอายังนิทัสสิโต ปุราราภารัญจภิกขุนามานุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุทังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เอนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาภวันตุเตภวตุสั พมังคลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัตถายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรหมจริยานุคคหายะ อิติ ปานัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปาเทสามิ ยาตราจะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตา วิหาโร จาติ สัพเพ สัตตายัง สุขัง พลัง ภวันตุ เต นะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะ
เต้นเลย ไป เต้นเลย ไป
นั่งเลย